สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับ เสาร์วันที่16 <laughs> กุมภาครับผม มีโศกมือลาบครับขอให้โศกทุกคน สำหรับมื้อนี้ครับวันที่16แล้ว ก็ได้มาหน้าคือเก่าครับเกษตรบ้านสวนยูฟ่านายูโร บ้านสังแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มาเบิง สิ่งของปลูกไว้หน้านี่แหละครับ เก็บ ไอ้ดอกแค่แน่ <laughs> ล็อกบ้องแป้งไปตามภาษา คนอีสานครับ <laughs> คนบ้านนอกประมาณนี้ครับอยู่บ้านนอกบ้านนา ทำหน้ากินเขาครับทำหน้าปี อยู่อำเภอสว่างทำหน้าปีครับ หน้าปังก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้องเพราะว่า น้ำบ่อำนวยพี่น้องเอ้ยบ่มีอ่าง <laughs> รับน้ำย่ำไปจั่งซั้นก็ ทำเกษตรก็บ่ค่อยเพียงพอพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ได้ออกมาหน้ามาเก็บดอกแค่ครับคือเก่าดอกแค่ ดอกแค่เนี่ย เอาเมียบรรจุถุงในบ้านพุ่นล่ะครับพี่น้องบ่ได้เอาถุงมามื้อนี้ อย่าลืมเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาไปวัดพุทธาราม เตรียมพร้อมจักสานครับ เสียงรางวัลสอยดาวบุญวันที่12เมษายนเฮาครับ13เมษายน บุญฉลองศาลาบุญพระเวทครับ สองงาน ต่อๆกันพี่น้อง เตรียมตัวเด้อพี่น้องผู้คนลูกหลานอยู่ต่างจังหวัดมาสร้างแล้วก็มาฉลองนำเพิ่นเด้อ วันที่12สงกรานต์เฮาก็กลับบ้านก็ภูมิลำเนาก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยทุกคนครับผมก็ไปเบิ่งนำกันครับเบิ่ง ไอ้ ดอกแค่ครับผมก็สิได้เอาดอกแค่ บรรจุถุงครับพี่น้อง ใส่ถุงเขาเมียบรรจุอีกในบ้านอีกครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับมื้อนี้ ครับนี่คือดอกแคครับ ผลผลิตมื้อนี้ครับ ได้ขนาดนี้พี่น้อง <laughs> ครับเพื่อนๆขอขอบคุณทุกคนครับ ที่ให้เป็นกำลังใจเขามา เยี่ยมตะเสนครับขอให้มีแต่ความสุขเด้อพี่น้อง ทุกคนโชคๆเด้อมื้อนี้ครับผม มือโชคมือลาภขอให้พี่น้องโชคทุกคน ทั้งวัน รัฐบาลเฮาบุญละพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่มีหยังครับก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับมื้อนี้เข้าบ้านแล้วครับ